สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ห้า พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สามกับหก ห้ากับแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก หกหกแปด หกแปดห้า ห้าแปดสอง สามหกห้า จับคู่ก็สามหกหกสาม ห้าแปดแปดห้า หกห้าห้าหก แปดหกหกแปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปอังกฤษ เจ็ดกับศูนย์ หกกับเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หกเก้าเก้าหก เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะ ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์หกเจ็ด สี่หกศูนย์ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หกเก้าเก้าหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เนาะ อันนี้ของเราเข้าบนเข้าล่างเลยเด้ออังกฤษนี่ ต่อไปเยอรมนี หนึ่งกับเจ็ด ห้ากับแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ เจ็ดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า สี่เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปดหนึ่ง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อนี่ รัสเซียกับเยอรมัน ห้ากับแปด มาเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆก็จดไอ้ตัวไหนที่มันเหมือนกันก็จดไว้ก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้ามาเนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ เพราะเลขพวกนี้เขาสลับกันออกเด้อ ถึงมันอยู่คนละรัฐ ไม่รู้ว่าเขาปั่นกันยังไงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ